สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถอเนกประสงค์สัญชาติไทยที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ไม่ใช่แค่เพราะดีไซน์สุดดุดันแต่ยังเพราะมันคือรถที่เกิดมาเพื่อใช้งานจริง ใช้ได้ทุกสถานการณ์ลุยได้ทุกเส้นทางและออกแบบมาเพื่อกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความทนทานแบบของแท้ นี่คือ Thairung TR Transformer สอง SUV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถลุยโฉมใหม่ที่แข็งแรงดุดันและไม่เหมือนใครในตลาดไทยอย่างแท้จริง เปิดคลิปกันด้วยภาพลักษณ์ของรถคันนี้ก่อนเลย Transformer สอง เป็นรถที่คุณเห็นปุ๊บก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถครอบครัวธรรมดา มันคือรถที่มีกลิ่นอายของยานเกราะทางทหารตั้งแต่หัวจรดท้าย ตัวถังทรงเหลี่ยมแบบโบ military style ให้ความรู้สึกแข็งแรงแบบไม่มีรถรุ่นไหนให้ได้ในราคานี้ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังทรงตั้งขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมเข้มขึ้นกว่าเดิมกันชนหน้าแบบเหล็กหอหน้าที่รับแรงกระแทกได้ดี เหมาะกับการใช้งานทั้งบนถนนปูนและถนนดินแบบโหดๆ ตัวรถสูงเกือบ สอง เมตรทำให้มีทัศนวิสัยที่ดีมากมองเห็นทุกมุมถนนได้ง่าย และกว้างกว่ารถ SUV ทั่วไปแบบเทียบไม่ติดความสูงใต้ท้องรถที่มากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรช่วยให้ลุยน้ำลุยหลุมลุยโคลนหรือวิ่งบนทางขรุขระได้อย่างสบายๆใครที่ใช้รถงานภาคสนามมันจะรู้เลยว่าความสูงแบบนี้ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะ เพราะมันลดโอกาสที่ช่วงล่างจะไปโดนก้อนหินหรือขอบทางที่คมๆ เมื่อเดินรอบคันจะเห็นว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการตกแต่งรายละเอียดที่ทำให้รถดูทันสมัยขึ้น เช่นไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่กันชนหลังที่ทำให้รถดูพรีเมียมขึ้นเล็กน้อย และตัวเลือกสีที่หลากหลายกว่าเดิม ทั้ง Olive Green Pearl Desert Sand Black Matte รวมถึงสีพิเศษที่ออกแบบมาให้โดนใจสายลุยโดยเฉพาะ ใครที่อยากได้ feel รถค่ายทหารหรือรถภารกิจพิเศษ สีพวกนี้จะช่วยให้รถคันนี้โดดเด่นแบบสุดๆ ขนาดตัวรถก็ใหญ่สะใจตามสไตล์ Transformer สอง ความยาวเกือบ ห้า เมตรกว้างเต็มพื้นที่ถนน เหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นใจบนท้องถนน โดยเฉพาะเวลาขับเดินทางไกลหรือขับผ่านถนนที่รถเยอะๆขนาดใหญ่แบบนี้คู่กรณีจะมองแล้วเกรงใจไปเองตามธรรมชาติ ผู้โดยสารก็ได้พื้นที่กว้างนั่งสบายกว่า SUV ขนาดกลางอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Transformer สอง ก็คือการที่มีให้เลือกหลายแบบทั้ง ห้า ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งและ เก้า ที่นั่งซึ่งตอบโจทย์ผู้ใช้งานทุกกลุ่มอย่างแท้จริง รุ่น ห้า ที่นั่งเหมาะกับคนชอบพื้นที่เก็บของใหญ่ รุ่น เจ็ด ที่นั่งเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการความแข็งแรงแบบใช้งานหนัก ส่วนรุ่น เก้า ที่นั่งคือรถสำหรับงานราชการหรือโรงงานที่ต้องพาคนจำนวนมากในพื้นที่ทุรกันดาร เป็นรถที่ให้ความอึดแตกต่างจากรถตู้ทั่วไปแบบคนละโลก หัวใจของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลมาตรฐานโตโยต้าที่แข็งแรงและเชื่อถือได้ที่สุดในตลาดไทย นั่นคือเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตรจาก Toyota Hilux Revo ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องแรงแต่คือความทนทานแบบหลายแสนกิโลไม่งอแง ซ่อมง่ายอะไหล่หาง่ายทุกจังหวัดก็ซ่อมได้และตอบโจทย์ผู้ใช้งานภาคสนามที่ต้องใช้รถหนักทั้งวัน รุ่น สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังราว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดมากกว่า สี่ร้อย นิวตันเมตร ขับสนุกขับลื่นไม่จุกจิกใช้งานในเมืองก็ประหยัดกว่าที่คิด ส่วนรุ่น สองจุดแปด ลิตรมาแบบจัดเต็มโดยเฉพาะรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถลุยภูเขาหินลอยหรือเส้นทางโหดแบบที่รถ SUV ปกติทำไม่ได้ระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี แบบพาร์ทไทม์ที่สามารถปรับตามการใช้งานได้เหมาะกับคนที่ต้องเจอเส้นทางหลากหลาย ช่วงล่างก็เป็นอีกจุดที่Thairungทำได้ดีมากโครงสร้างแบบแชสซีกระบะทำให้รถมีความแข็งแรงสูง รองรับน้ำหนักบรรทุกได้เยี่ยมช่วงล่างด้านหน้าแบบ double wishbone ด้านหลังเป็นแหนบที่ปรับจูนให้เหมาะกับงานหนักทำให้รถคันนี้เอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆ ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองวิ่งงานเหมืองหรือวิ่งในไร่บนถนนหินคมๆก็ไม่มีปัญหา ภายในห้องโดยสารเป็นสไตล์ใช้งานได้จริง มากกว่าเน้นความหรูหราซึ่งเป็นจุดขายของ Transformer สอง มาโดยตลอดวัสดุเน้นความแข็งแรงทนต่อฝุ่นทนต่อโคลนและทำความสะอาดง่ายช่องเก็บของเยอะเบาะนั่งนุ่มและรองรับทุกสัดส่วน ระบบปรับอากาศเย็นทั่วถึงและจะเป็นรุ่น เก้า ที่นั่งซึ่งเป็นข้อดีที่หลายคนชอบมากเพราะรถไทยต้องอากาศเย็นแรงถึงจะใช้งานได้ดี เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งถุงลมนิรภัยระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันรถลื่นไถลและโครงสร้างตัวถังแบบ Sport Utility ที่หนาและแข็งแรงเป็นพิเศษ ช่วยรักษาความปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง มาถึงจุดที่หลายคนสนใจที่สุดนั่นคือ ความคุ้มค่า Transformer สอง ปี สองพันยี่สิบหก
วางราคาเริ่มต้นราวหนึ่งล้านสี่ปลายปลายๆไปจนถึง หนึ่ง ล้านกลาง ตามจำนวนที่นั่ง และระบบขับเคลื่อน แม้ราคาจะไม่ถูกแบบรถกระบะทั่วไป แต่เมื่อเทียบกับขนาดรถความทนทานเครื่องยนต์โตโยต้าและความสามารถในการลุยทุกพื้นที่ ถือว่าคุ้มค่ามาก จนหลายหน่วยงาน เลือกใช้เป็นรถปฏิบัติงานหลักเลยทีเดียวสุดท้ายนี้ ขอสรุปแบบชัดๆ ถ้าคุณคือคนที่ต้องการรถที่แข็งแรงจริง ใช้งานได้จริงลุยได้ทุกวัน และไม่ใช่รถที่สร้างมาเพื่อความสวยงาม เพียงอย่างเดียว Thairung TR Transformer สอง SUV สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดไทย ตอนนี้คุณจะได้รถที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน ดุดันไม่ซ้ำใครและที่สำคัญคือเป็นผลงานของคนไทยที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเทียบระดับรถต่างชาติได้อย่างสบายๆ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ รุ่นพิเศษ หรือรุ่นที่กำลังเป็นกระแสแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า